สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้กอล์ฟก็อยู่ที่พระประแดงนะครับบริษัทเราอยู่ในเครือออโต้แกลเลอรี่นะครับแล้วก็กอล์ฟเป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ที่สาขานี้นะครับก็มีตัวตนนะครับมั่นใจได้นะครับซื้อรถกับกอล์ฟปลอดภัยแน่นอนนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่นะครับแล้วก็มีบริการส่งรถนะครับ อย่างวันนี้นี่เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะครับเพิ่งลงเครื่องมาเนาะลงเครื่องมาตอนบ่ายโมงบ่ายสองก็นั่ง แท็กซี่กลับมาที่โชว์รูมนะครับแล้วก็ กำลังจะเอารถคันที่รีวิวเนี่ยไปส่งนะครับอีกจังหวัดหนึ่งเนาะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะครับ นะวันนี้นะ รถที่ก๊อฟมารีวิวนะครับจะเป็น พระเอกของเราที่ไปส่งวันนี้ก็เป็น Next Gen ครับ Ford Ranger Wildtrak นะครับตัวนี้ นะครับเป็นตัว Single Turbo นะครับตัวเพิ่มแพ็กเกจ B นะครับตัวนี้นะก็เครื่องยนต์ดีเซลครับ 2.0 ลิตรนะครับ Single Turbo เกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับคันนี้เพิ่มแพ็กเกจนะ สีที่จะจำหน่ายมันก็จะมีบรอนซ์เงินเทาดำเป็นสีปกตินะครับ ก็ 1,124,000 บาทนะครับแล้วก็สีพิเศษขาวมุกส้มเหลืองก็บวกเพิ่มอีก 10,000 บาทนะฮะเพราะคันนี้มันเพิ่มแพ็กเกจมาแล้วนะถ้าตัว standard เนี่ยก็ 164,000นะฮะชอบแบบไหนก็จับจองกันมานะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ถือว่าแจ้งข่าวเลยนะครับว่า Wildtrak เกียร์ธรรมดานะครับตั้งแต่เมษาไปจะไม่มีผลิตแล้วนะครับถ้าท่านใดสนใจก็รีบจับจองนะครับตอนนี้นะครับเพราะว่าเรายังสามารถสั่งรถได้นะครับ มาครับเดี๋ยวก็พาชมนะครับว่า คันนี้นะครับได้ติดอุปกรณ์อะไรไปบ้างนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นสีเทานะครับ Meteor Grey นะครับแล้วก็เป็นสีเทานะครับเป็นสีที่ขายดีมากๆนะครับแล้วก็เป็นสีที่ สวยมากๆสีหนึ่งนะครับแล้วเรามาดูครับคันนี้นะครับลูกค้านะครับใช้กระจังหน้าเดิมนะครับนี่กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าเดิมนะครับ นี่กระจังหน้าตัวนี้นะเป็นสีเทากาไฟทั้งหมดนะครับกรอบบนนะครับ รังผึ้งนะครับแล้วก็กรอบกลางเนี่ยเป็นสีเทากาไฟทั้งหมดนะครับนี่แล้วก็กระจังหน้าเดิมนะครับก็จะมีโลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่นะครับพร้อมกล้องนะครับฝังอยู่ใต้โลโก้นะครับตัวนี้เป็นกล้อง360องศานะครับก็จะมีเฉพาะ Wildtrak ที่เป็นแพ็กเกจ B นะครับ Bi-Turbo ขับ2 Bi-Turbo ขับ4นะครับ นี่เห็นไหมตัวกล้องก็จะมีกระจกมองข้างสองฝั่งแล้วก็ด้านหลังนะฮะ สวยงามเลยนะครับ ก็เถิบมานะครับ ครอบไฟหน้านะครับคันนี้นะครับก็ทำเป็นสีเทากาไฟนะครับเพื่อ ให้รับกับตัวกระจังหน้าซึ่งเป็นสีเทากาไฟอยู่แล้วนะครับ มันดูเข้มนะครับ ดูแบบเขาเรียกนะดูกลืนนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับ ไม่บังไฟวิ่งกลางวันเลยนะครับ ไฟหน้าเป็น LED Multi Reflector นะครับ มีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED นะครับ ตัวนี้มันจะมีหลอดไฟเลี้ยวตัวเดียวนะครับ ที่เป็นหลอดไส้นะครับ ไฟตัดหมอกครับ รุ่นนี้ก็เป็น LED นะครับ รถที่มีไฟหน้าอย่างเงี้ยมันจะมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับ ก็หมุนพวงมาลัยทางขวาไฟตัดหมอกขวาก็ติดหมุนไปทางซ้ายไฟตัดหมอกซ้ายก็ติด นะครับ ชายกันชนนะครับ เป็นสีเงินนะฮะสำหรับรุ่น Wildtrak นะมีห่วงลากคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานและคันนี้ครับ ด้วยความที่เป็นตัวมีแพ็กเกจนะฮะนอกจากกล้อง 360 องศาเนี่ยเราก็จะเห็นมันจะมีเซ็นเซอร์หน้าเพิ่มมา 4 จุดนะครับ แล้วก็มีกล่องนะกล่องดำๆนะครับ ใต้ป้ายทะเบียนแล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์อยู่ที่กระจกนะครับ กระเถิบมานะครับคิ้วล้อนะครับขนาด 3 นิ้วนะเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวเนี้ยมันเป็นผิวเหมือนผิวเปลือกส้มนะครับ มันไม่ได้เรียบขนาดสีเดียวกับตัวรถนะครับ เพื่อให้รถนะมันดูมีมิตินะครับ มีความดุดันมากยิ่งขึ้นนะฮะ ช่วงล่างนะครับ ตัวนี้โช้คเป็นโช้ค monotube นะฮะดิสเบรกเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ แล้วก็ล้อแม็กเป็นสีเทากาไฟนะครับ ขนาด 18 นิ้วจับคู่กับยาง Wrangler นะ Goodyear 255 65 R18 นะครับ ตัวแก้มนะครับเทอร์โบก็เป็นสัญลักษณ์ของตัวซิงเกิลเทอร์โบเกียร์6 speed ตัวนี้เป็นครีบระบายความร้อนนะครับ กระจกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสี เดียวกับตัวรถนะครับนี่อ๋อไม่ใช่สีเทากาไฟ นะครับ ตัวนี้เป็นสีเทากาไฟว้ายกับกระมั่วเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีเทากาไฟนะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับเป็น LED นะครับ มีกล้อง 360 องศา แล้วตัวนี้มีไฟส่องพื้นนะครับ ตอนเราปลดล็อกหรือเปิดประตูนะฮะ ราวหลังคาเป็นสีเงินนะครับ ตัวนี้ก็จอดนิ่งอย่างเงี้ยนะ สามารถซื้อตัว rack มานะครับแล้วกางเต็นท์ได้เลยนะ รับน้ำหนักได้ 300ถึง350 โลนะครับ ขนาดวิ่งก็รับน้ำหนักได้ 80ถึง85 กิโลนะ กันสาดนะครับ เป็นกันสาดแท้นะครับของทั้งฟอร์ดนะครับ ตัวนี้ก็ไว้เปิดกระจกแง้มกระจกระบายความร้อนได้นะครับ นี่ ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกครับ เบ้ารองมือเปิดนะครับ เป็นแบบใสนะครับของ Ultimate นะ มือเปิดตัวนี้นะครับ ก็ <coughs> เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็นระบบ smart key นะครับ ก็ touch ล็อกรถได้ สอดมือปลดล็อกรถได้นะครับก็สะดวกสบายนะฮะ บันไดเป็นสีเงินนะครับบันไดเป็นสีเงิน คันนี้เราก็ติดเนี่ยครับสติ๊กเกอร์ฝาถังนะครับ เป็นตัวกันรอยนะครับ ฝาถังน้ำมันนะฮะอันนี้ก็ต้องไปโดนแดดก่อนนะมันจะได้ดูดนะเห็นไหม อย่าไปโดนแดดปุ๊บตัวนี้มันก็จะดูดนะครับ มันก็จะเรียบลงไป ติดสติ๊กเกอร์ครับกราฟิกคำว่า Ranger นะครับ ตัวนี้นะฮะเป็น สีดำนะครับ ขอบเทาอ่อน นี่สวยๆนะครับ ดูพรีเมียมแบบนี้เลยนะครับ ที่เหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับมีมาให้นะครับครอบไฟท้ายครับก็คันนี้ก็ใส่เป็นสีเทากาไฟนะครับ รุ่นขับ2อ่ะไฟ LED มันจะเป็นแบบนี้นะตอนนี้เราเอาไฟขับ4มาใส่อ่ะพินมันไม่ครบเนาะมันใช้งานได้ไม่เต็มระบบนะครับสำหรับรถรุ่นที่มีพวกระบบ blind spot เนี่ยยังเปลี่ยนไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว standard นะครับมันก็จะมีโคมแต่งเนี่ยเอามาสามารถใส่ได้นะ ฝาท้ายนะครับตัวนี้มีไฟเบรกดวงที่3รุ่น Wildtrak เนี่ยมีกุญแจล็อกฝาท้ายนะมีกล้องฝั่งที่โลโก้นะครับแล้วก็คันนี้ติดสติ๊กเกอร์สีดำนะครับเพื่อให้มันรับกับตัว Wildtrak เห็นไหมมันก็จะได้ดูแบบคุมโทนดูแบบเข้มๆนะฮะกันชนเป็นสีเทากาไฟนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง4จุดนะ ฝาท้ายนะครับคันนี้นะ อัปเกรดนะครับก็ใส่โช้คนะครับเป็นตัว slow down ของ GT Pro นะครับแล้วก็ฝาท้ายเนี่ยเป็นแบบผ่อนแรงนะครับก็เป็น Easy Lift เนาะน้ำหนักเบานะครับเบามากเห็นไหม ยกขึ้นก็เบานะครับลงก็ slow ลงมาอย่างนี้นะ liner นะครับก็เป็นแบบใหม่นะมีโลโก้ Ford แล้วก็12โวลต์180วัตต์นะครับเป็นตัวต่อบุหรี่แล้วก็230โวลต์นะครับ400วัตต์ตัวนั้นเป็นปลั๊กไฟบ้านเนาะ อันนี้ก็คุมโทนเลยนะครับ ด้านในข้างหลังนะครับก็จะเป็นแอร์หลังนะครับมี USB Type A Type C นะครับเดี๋ยวก็พาไปดูด้านหน้า เนาะ คันนี้นะครับติดตัว scuff plate Performance นะอันนี้ของแท้นะครับ พยางนะครับตัวนี้เป็น Performance นะนี่เป็นของแท้นะครับ จะได้เข้าเซตกันเนาะ แล้วก็เติมน้ำมันก็ปลดล็อกตรงนี้นะครับ ชุดควบคุมกระจกนะเบาะไฟฟ้าคู่หน้า8ทิศทางนะครับด้านหลังพนักพิงเดินหน้าถอยหลังขึ้นลงนะครับแล้วก็นี่อะไรเบาะหนังนะครับ Wildtrak นะครับ รุ่นนี้เป็น push start ครับ มีที่วางแก้วซ้ายขวาไฟหน้าเป็นอัตโนมัตินะครับเปิดไฟตัดหมอกก็กดตรงนี้เนาะพวกนี้ก็ตัวหรี่หน้าจอปรับไฟสูงต่ำนะครับที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้ครับกระจกมองหลังนะครับตัดแสงเป็นอัตโนมัติตัวนี้ก็ติดกล้องหน้านะครับนี่เราให้ช่างเดินเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ พวงมาลัยนะครับปรับได้4ทิศทางแล้วเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับน้ำหนักเบาควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมันนะครับตัวนี้นะ จอครับ นะครับจอตัวนี้ก็8นิ้วนะครับนี่จอขนาด8นิ้วเนาะ จอกลางนะครับขนาด12นิ้วครับ Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับสั่งสตาร์ทรถได้นะครับ แล้วก็สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับรองรับโทรฉุกเฉิน1669เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับแอร์เป็นอิสระแยกซ้ายขวานะครับมี Wireless Charge ครับ USB Type A Type C นะครับแล้วก็ เกียร์นะครับ อัตโนมัติ6 speed เล่น manual ได้นะครับ เบรกมือเป็นไฟฟ้านะครับมีโหมดการขับขี่4โหมดนะครับปิดเสียงเซ็นเซอร์ได้นะครับปิดเรื่องป้องกันล้อหมุนฟรีได้นะครับแล้วก็เราพามาดูนะครับตัวระบบ เนาะ นะครับรถคันนี้มันมีกล้อง 360 องศาอยู่แล้วนะครับเหมือนที่ก๊อฟเรียนแจ้งเมื่อกี้นะครับมีเซ็นเซอร์หน้าหลังนะครับแล้วก็มีนี่ครับเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับ auto high beam นะ
นี่เป็นภาษาไทย
แล้วเราก็มาดูนะครับ เบรกมือไฟฟ้าเนาะก็จะมาพร้อมกับระบบออโต้โฮนะครับควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับเลือกแบบ normal ก็ได้นะครับแบบปกตินะครับแล้วก็แบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งแล้วไปต่อก็ได้นะฮะรักษารถให้อยู่ในช่องทางนะก็เลือกเตือนนะครับก็สั่นอย่างเดียวช่วยเหลือคือดึงกลับเตือนและช่วยเหลือก็คือเตือนก่อนนะครับเราค่อยดึงกลับ เนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับความไวนี่ก็คือการสั่นของพวงมาลัยนะครับในการเตือนเนาะ เตือนการชนด้านหน้านะครับแสดงระยะห่างนะครับตัวนี้มาพร้อมกับระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินนะครับพร้อมกับระบบหักพวงมาลัยเพื่อเลี่ยงการปะทะนะครับ Blind Spot นะครับก็คือจุดบอด Cross Traffic Alert ครับเตือนการชนเมื่อถอยมาพร้อมกับระบบช่วยเบรกนะครับแล้วก็รถคันนี้มีเตือนการหลับในนะฮะ นี่แล้วเดี๋ยวก็ให้ดูอันนี้นะครับ Ambient อันนี้จอดอยู่กำลังจะออกไปส่งตอนนี้มันเย็นแล้วเปิด Ambient น่าจะติดนะ เนี่ยมี Ambient นะครับสวยงามเลยนะครับดูแต่ละจุดนะ ก็ต้องบอกครับว่าครบครันนะครับในราคาขนาดนี้เนาะ ก็ยังไง ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามแล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้นะครับหากมีอะไรผิดพลาดตกหล่นประการใดก๊อฟต้องกราบขออภัยด้วยนะครับก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก๊อฟต้องขอตัวลาลูกค้าทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ